เอาต่อนนี้ไป อาตมา ภาพจะขอกล่าว สัมโมนิยกถา เพื่อให้เป็นเครื่อง เตือนสติของพวกเราท่านทั้งหลายนะ วันนี้ได้ขึ้นธรรมาสน์ ตามปกติ กับผมเองหลวงพ่อเอง เวลาจะพูดเนี่ยก็พูดไปเลยแต่ครั้งนี้จะ ทำเริ่มเป็นพิธี กล่าวความนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ เป็นวัน ที่พวกเราท่านทั้งหลายได้มาร่วม ประชุมกัน คณะสงฆ์3 อำเภอ และก็คงจะมีมากกว่านั้น แต่ที่ประกาศกันก็คือ3 อำเภออำเภอ บ้านผืออำเภอน้ำโสมอำเภอนายูง มีครูบาอาจารย์ มากท่านล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าวาด และกับพระติดตาม โดยมากจะเป็นเจ้าวาดจะมากกว่า ได้มาร่วมได้นัดประชุมกันครั้งแรกก็ได้นัด ไปทับเป็นเจ้าภาพ ที่วัดหลวงปู่เหรียญงานศพหลวงปู่เหรียญ กระพร้อมกันก็ได้นัดกันมา งานศพของหลวงปู่ถินของพวกเราในวันนี้ ก็ พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ล้วนแล้วแต่อยู่ในป่าดงพงไพร การเดินทางกลับ หลวงพ่อคิดว่าก็คงจะลำบากกว่าจะถึงวัดได้บางวัดก็คงจะ 3 4 5 ทุ่มนั่นแหละจึงจะถึงได้ เพราะนั้นหลวงพ่อเองกลับผมเองจะไม่พูดอะไรมาก เป็นเครื่องเป็นการกล่าวสัมโมนิยกถา พอให้เป็นที่รำลึก ถึงครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ถิน ถ้าจะว่าไปแล้วท่านเป็นมหาเถระผู้ใหญ่ ในเขตจังหวัดอุดรธานีของพวกเราใครๆก็รู้ บ้านเกิดบ้านเดิมของท่านถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ท่านอยู่จังหวัดมุกดาหาร ทำไมจึงหลวงพ่อจึงรู้ประวัติของท่าน ก็คืออุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเนี่ย หลวงปู่คำคำพีระยาโนหลวงปู่ลือ อยู่ในเขตมุกดาหาร แล้วก็หลวงปู่ถิน ท่านอยู่มุกดาหาร และหลวงปู่คำเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บวช กับพระอุปัชฌาย์คำคำพีระยาโน ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสา สมัยนั้นหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเพราะว่าครูบาอาจารย์สมัยนั้นก็ไปมาหาสู่กันเกี่ยวเนื่องกัน ตลอดแต่หลวงปู่ถินท่านขึ้นมาอยู่ทางจังหวัดอุดร ได้ยินพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อว่า หลวงปู่ถินท่านได้ ไปช่วยสร้างโบสถ์ วัดป่าศิลาวิเวกจังหวัดมุกดาหาร หลังทุกวันนี้แหละ หลวงพ่อก็ได้ไปบวช อยู่โบสถ์หลังนั้นแหละโบสถ์ที่หลวงปู่ถินของเราไปช่วยสร้างนั่นแหละคือวัดป่าศิลาวิเวก หลวงพ่อบวชปี08บวชเป็นพระ ที่วัดแห่งนี้เพราะนั้นหลวงพ่อ ได้ยินข่าวกิตติศัพท์ของท่านมาตลอด แต่มาถึงจังหวัดอุดรหลวงพ่อเองก็ได้มาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดก็ไม่ไกลมาอยู่ปี 2512 จนถึง 2525 จึงได้ขยับขยายไปอยู่ที่วัดป่านาคำน้อย เป็นอันว่าอยู่ในจังหวัดอุดรเป็นเวลา30 กว่าปี ก็ได้ยินกิตติศัพท์ไปมาหาสู่หลวงปู่ถินอยู่ แต่นานๆได้พบได้เจอท่านเพราะเราพวกเราก็อยู่ป่าดงพงไพรนานๆจะได้เข้ามาพบมาเจอมากราบครูบาอาจารย์ แต่ละครั้ง วันนี้ เมื่อท่านมรณภาพหรือว่าก่อนที่ท่านป่วย ท่านไปป่วยอยู่ที่ศรีนครินทร์หลวงพ่อก็ได้ไปกราบท่าน2 ครั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เราไปเห็นครั้งแรก ท่านก็ป่วยยังไม่นานพอไปเห็นครั้งหลังสุด รู้สึกว่าท่าน เพียบมากเห็นท่านแล้ว จากนั้นมาไม่นานก็ได้มา งานศพที่วัดโพธิสมภรก็วันนั้นก็ ท่านมรณภาพได้เคลื่อนศพมา ที่วัดของเราแห่งนี้หลวงพ่อเองก็ได้มารดน้ำศพ ของท่านในวันนั้น จากวันนั้นมาก็ยังไม่ได้มาคณะสงฆ์ ก็ได้มาพบมาเจอกันก็นัดหมายที่จะมา เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม อำเภอบ้านผือน้ำโสมนายูงอย่างที่กล่าวเบื้องต้นหลวงพ่อเองก็เลยถือโอกาสจังหวะ วันนี้ได้มากราบครูบาอาจารย์ได้มาทำบุญร่วมกัน มาวันนี้ก็ ขออยาก จะกล่าว ตักเตือนพวกเราท่านทั้งหลาย ชีวิตของพวกเราอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวเบื้องต้นว่า มรณังเมภาวิสติ ความหมายก็คือ พวกเราจะต้องตาย ไม่มีใครหลีกลี้หนีพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นให้ระลึกไว้อยู่เสมอว่าเราจะต้องตายวันหนึ่งในอนาคต เป็นคำนิยามว่าต่อต่อต่อนะ ให้จำเอาไว้ต่อต่อต่อเตรียมตัวตาย ต่อต่อต่อเตรียมตัวตาย ถึงถ้าว่าไม่เตรียมตัวตายมันก็ตายถ้าว่าเตรียมตัวไว้จะดีกว่า เพราะพระพุทธเจ้าท่าน ได้กล่าว ได้ถามพระอานนท์ว่า อานนท์ท่านระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอานนท์ตอบกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าวัน ประมาณวันละ100 ครั้งพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์บอกว่ายังประมาทอยู่ ควรจะ ระลึกถึงความตายของตนเองทุกลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าไม่ออกก็ตายหายใจออกไม่กลับเข้ามาก็ตาย เพราะนั้น พร้อมที่จะตายในทุกเวล่ำเวลาเพราะนั้นควรจะระลึกถึงความตายของตนเองทุกลมหายใจเข้าออก อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าท่านเตือนพุทธบริษัทของพระองค์ ทำไมพระพุทธองค์จึงเตือนให้ระลึกถึงความตาย เพราะว่าความตายใครๆก็นึกถึงขึ้นมาแล้วจิตใจก็เศร้าหมองจิตใจไม่ผ่องใส จิตใจ หวาดผวาเพราะความตายแต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้ระลึกถึงความตาย แต่ตามไม่จริงการระลึกถึงความตายนั้นถึงจะระลึกหรือไม่ระลึกก็ตายอย่างที่ได้กล่าว ไว้เบื้องต้น แต่ว่าระลึกไว้ดีกว่าคือเป็นการเตรียมตัว เหมือนกับ ทหารที่เข้าไปสู่ศึกสงครามถ้าหากว่าไม่เตรียมพร้อมข้าศึกศัตรูเข้ามาแล้ว เราไม่ได้คิดว่าจะมีข้าศึกเวลาไปสู้กับเขา เราต้องแพ้เขาร้อยทั้งร้อย แต่ถ้าหากว่าเราได้เตรียมพร้อมไปฝึกไว้อยู่เสมอในเมื่อศึกสงครามเข้ามาเราก็พร้อมที่จะสู้ศึกสงครามนั้นโดยที่ว่าไม่เกรงกลัว ไม่เขาก็เราไม่เราก็เขา อันนี้ก็เหมือนกัน การระลึกถึงความตายไปอยู่เสมอคือตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คนที่ระลึกถึงความตายจะทำสิ่งใด ก็ได้คิดไปแล้วชีวิตของเราเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน จะรักจะโลภจะโกรธจะหลงสิ่งใดก็ตาม มันก็มีพอประมาณแต่ถ้าหากว่าคนไม่ระลึกถึงความตายถ้าจะโลภก็โลภโลภมากจนไม่คิดว่าตัวเองจะตาย ถ้าจะโกรธให้ใครก็โกรธมากจนไม่คิดว่าตัวเองจะตาย ถ้าหลงอะไรก็ตามหลงรักหลง ใครก็ตามจะหลงอย่างมากคิดว่าตัวเองจะไม่ตาย แต่ถ้าว่าระลึกถึงความตายด้วยอยู่เสมอ ถ้ารักถ้าโลภขึ้นมา เราจะโลภไปอะไรมากมายนักหนาขนาดนี้ก็พออยู่พอกินแล้ว ถ้าหากว่าตายไปก็ไม่เห็นใครเอาไปด้วยได้ ก็ทิ้งไว้ในโลกทั้งหมด กระดูกตัวเองก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้จะไปโลภอะไรมากมายนักหนาอันนี้คล้ายๆว่าเป็นเครื่องเตือนใจ จะโกรธให้ใครก็เหมือนกันเราจะไปโกรธอะไรให้เขาเพราะเขาก็ต่างคนต่างมาเราก็มาเกิด เขาเราก็มาเกิดแล้วจากนั้นไปเราก็ไม่รู้จะอยู่นานสักเท่าไหร่ ต่างคนต่าง ไปของใครของเราทำไมเราจะไปโกรธให้เขา เพราะนั้นถ้าว่าคนระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จะมีเบรกในจิตในใจจะทำสิ่งไหน จะมีความคิดความ พอดีในจิตในใจเพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ ระลึกถึงความตายไว้อยู่เสมอ เพราะว่าพวกเราทุกๆท่านเนี่ยมาเกิดในโลกเนี่ยไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ จะต้องถึงจุดจบวันหนึ่งแน่นอนจะช้าหรือเร็วเท่านั้น ให้หลวงพ่อเคยพูดอยู่เสมอว่าพวกเราทุกวันนี้รอวีซ่ากันอยู่ ต่างคนพอเกิดขึ้นมาก็รอวีซ่ากัน ถ้าวีซ่ามาถึงเมื่อไหร่เมื่อนั้นพวกเราจะต้องเดินทางนี่หลวงปู่ของเราเนี่ยท่านได้รับวีซ่าแล้วเนี่ย ท่านไปแล้ว อีกสักวันหนึ่งพวกเราก็ส่งท่านขึ้นเครื่องบินแล้ว ส่งเข้าเมรุ ส่งเข้าเตา จากนั้นท่านก็ไป เมื่อท่านไปแล้วถ้าหากว่าท่านได้เตรียมพร้อมของท่านไว้แล้ว ท่านเลยเป็นพระอรหันต์ท่านก็ ไปแบบไม่มาเกิดอีก แต่ถ้าหากว่าที่ต่ำลงมันกว่านั้นลงมาก็เป็นพระอนาคามีท่านก็ไปอยู่ในพรหม สุทธาวาส5 ชั้น อวิหาอัตปาสุทสาสุทสีอกนิฐา ถ้าหากว่าเป็นพระโสดาบันก็อยู่ในพรหมหรือสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง พระอนาสกทาคามีและพระโสดาบัน พระสกทาคามีก็มาเกิดอีกครั้งหนึ่งส่วนพระโสดาบัน จะมาเกิดอีก1 ชาติ3 ชาติ7 ชาติ คือพระโสดาบันในพระโสดาบันเกรด A เกิดชาติเดียว เกรด B เกิด3 ชาติเกรด C เกิด7 ชาติแต่ไม่เกินกว่านั้นอันนี้คือพระโสดาบัน เพราะนั้นถ้าหากว่าหลวงปู่ของเราเนี่ย ท่านอยู่ในภพภูมิใด เราไม่สามารถที่จะอย่างรู้อย่างเห็นในภพภูมิของท่านบุญบารมีของท่านได้ แต่เอาเถอะพวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อวีซ่ามาถึงแล้วพวกเรามีทุนและทรัพย์ พอที่จะ เดินทางไปสู่ต่างประเทศ ได้อย่างสุขสมบูรณ์ไหม พวกเราได้เตรียมตัวพร้อมหรือยัง ทรัพย์สมบัติของเรามีพร้อมหรือยัง ทรัพย์สมบัติที่กล่าวนี้คือบุญกุศล ถ้าหากว่าพวกเรายังไม่มีบุญกุศล โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พอตายไปแล้วเหมือนกับคนไม่ได้เตรียมตัวเดินทางต่างประเทศ ตั้งอยู่ในความประมาท เกิดมาแล้วก็มีแต่ ทำความชั่วเสียหายหรืออย่างน้อยก็ไม่ได้สนใจ สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเอง มีแต่มัวเมา หาเลี้ยงชีพ ไม่ได้เสาะแสวงหาอาหารทางด้านจิตใจ มีแต่เสาะแสวงหาปัจจัยสี่เพื่อเลี้ยงชีพเป็นวันๆส่วนบุญกุศลนั้นไม่ได้สนใจ แล้ว เมื่อพวกเราจากโลกนี้ไป มันไม่สูญ พูดอย่างนั้นได้ ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก เพราะเหตุไรเพราะพระพุทธเจ้าพาพิสูจน์มาแล้ว พระพุทธเจ้าของเราท่านครองราชย์ถึง29 ปี จากนั้นพระองค์ก็หนีออกไปบวช ไปบำเพ็ญอยู่ในป่าถึง6 ปี ลองผิดลองถูกบำเพ็ญอยู่นั้นถึง6 ปี จนถึงวันเดือน6 เพ็ญ พระพุทธองค์นั่งอยู่โคลนต้นโพ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั่งขัดสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก จิตของพระองค์เข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งแล้วเกิดญาณทัศนะ เมื่อเกิดญาณทัศนะพระพุทธองค์ระลึกชาติหนหลังได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้แต่ถ้าว่าตายแล้วสูญจะระลึกชาติหนหลังได้ยังไงเกิดมาชาติเดียวก็ตายไปก็จบ อันนี้พระพุทธเจ้าระลึกชาติหนหลังได้ ชัดเป็นหลายๆชาติร้อยๆพันๆหมื่นๆแสนแสนชาติไม่ใช่เกิดมาชาติเดียวแล้วก็ดับ และอนาคต ก็มีอีก นี่พระพุทธเจ้า พอถึงเที่ยงคืนพระพุทธองค์ เข้าสู่ความสงบละเอียดเข้าไปอีก ได้สำเร็จจุตูปปาตญาณการจุติของสัตว์ คือวิญญาณเกิดมาจากนี่มาเกิดมาจากไหนออกจากนี้จะไปที่ไหน อันนี้พระพุทธเจ้าก็รู้อีก จุตูปปาตญาณพอจวนจะสว่างพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ อาสาวคยญาณญาณอย่างรู้ว่าพระพุทธองค์หมดกิเลสแล้วไม่มีราคะโทสะโมหะอีกแล้ว เป็นไม่มาเกิดในโลกอีกแล้วจะว่าอาสาวคยญาณญาณอย่างรู้ว่าพระพุทธองค์หมดจดจากกิเลสพระพุทธองค์พิจารณา ปฏิจจสมุปบาทอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังจนถึงโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุ มนัสสอุปายาส สิ่งทั้งหลายที่มันเกิดมาเพราะความโง่เขลา ถ้าหากว่าชำระใจกิเลสราคะโทสะโมหะออกแล้ว หมดกิเลสแล้วไม่มาเกิดไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะเหตุนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ที่มานั่งอยู่ที่นี่ สรุปแล้วคือพูดให้ฟังอย่างชัดๆว่าพวกเราตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกแน่นอน ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาที่ท่านอยู่ป่าดงพงไพรที่พวกเรารักเคารพนับถือ ที่เราเชิดชูบูชาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาว ตลอดถึงองค์หลวงตามหาบัวอย่างพวกเรานับถืออย่างทุกวันนี้ไปถามท่านดูสิว่าหลวงตาคนแล้วตายแล้วสูญไหมท่านจะยืนยันแน่นอนสำหรับหลวงพ่อเองก็เถอะนะ หลวงพ่อเนี่ยเชื่อ ถ้าว่า 1,000% กับยืนยันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเปอร์เซ็นต์นั่นนะตายแล้วเกิดอีกแน่นอน สิ่งที่ให้เกิดนั่นคืออะไรคือใจ ส่วนตายนั่นคืออะไรคือร่างกายธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟเนี่ยตายแตกแน่นอนไม่ต้องสงสัยทุกคนต้องแตกแต่ส่วนจิตใจนามธรรมนั้นไม่ตาย นามธรรมนั้นคืออะไรถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ว่านามธรรม นั้นคืออะไรก็ให้พิสูจน์อย่างที่พระพุทธเจ้าพาพิสูจน์พระพุทธเจ้าพาพิสูจน์ยังไง ท่านนั่งอยู่ที่โคนต้นโพ กำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกหายใจออกสั้นหายใจออกยาวให้มีสติ อยู่ที่ลมหายใจ เมื่อมีลมมีสติ กับลมหายใจแล้วจิตไม่คิดไปในอดีต จิตไม่คิดไปในอนาคตจิตอยู่ในปัจจุบันใจอยู่ในปัจจุบันมีความรู้สึกอยู่ในปัจจุบัน เมื่อจิตมีความรู้สึกในปัจจุบันจิตก็เข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งแล้วจิต เข้าสู่ฐานอัปปนาสมาธิ เมื่อเข้าจิตถึง เป็นสมาธิแล้ว เราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่า กายนี้เป็นอันหนึ่ง ใจนี้เป็นอันหนึ่ง มันเหมือนกับ มะม่วงอยู่ในจานอย่างนั้นน่ะ มะม่วงไม่ใช่จาน จานไม่ใช่มะม่วงมันคนละอันกันแต่อาศัยกันอยู่ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันกายกับใจอาศัยกันอยู่แต่ไม่ใช่อันเดียวกัน เหมือนกับรถกับคนขับรถอย่างนั้นรถไม่ใช่คนขับรถคนขับรถไม่ใช่รถ แต่ ร่างกาย กับใจ ใจไม่ใช่กายกายไม่ใช่ใจ แต่ร่างกายนี่แตกแน่นอน แต่ส่วนใจนั้นคนขับรถนั้นเมื่อรถพังไปแล้วไปหารถคันใหม่ ถ้าหากว่าคนขับรถคนนั้นมีปัญญา มีทรัพย์สมบัติ เขาก็ไปซื้อรถคันใหม่ได้ดีกว่า รถในคันปัจจุบัน แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้สนใจ เขาใช้รถคันนั้นก็ใช้เป็นวันๆไม่ได้สอดแสวงหาทรัพย์อะไรมาเพิ่มเติมแต่ละวันมีแต่กินเหล้าเมายาสุรานาลี ภาชีกีฬาบัตรทำแต่ความชั่วเสียหายไม่ได้สนใจเรื่องจะหาเงินหาทอง แต่เมื่อรถคันนั้นพังไปแล้วเขาไม่มีปัญญาที่จะ ซื้อรถให้ดีกว่า ในปัจจุบัน ผลที่สุดก็ตกต่ำ เพอๆอาจจะไม่มีรถขี่สุดเลยจำไปอาจจะเป็นรถจักรยาน ลักษณะอย่างนั้นน่ะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าว่าคนมีบุญ เมื่อออกจากร่างนี้แล้วไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดที่ไหน จะไปเกิดเป็นลูกของใครตระกูลไหน เราเลือกเอาได้ไปเกิดเอาได้ ถ้าหากว่าเราจะไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเราก็ไปเกิดได้ ถ้าว่าเราชำระกิเลสเป็นพระโสดาสกทาคาพระอนาคาเป็นพระอรหันต์ ก็ไปตามบุญวาสนาบารมีของเราที่ได้บำเพ็ญเอาไว้เรียกว่าบุญเต็มเปี่ยม เข้ามาเกื้อกูลหนุนจิตใจของดวงนั้น สรุปแล้วคือใจของเราเนี่ยเป็นคลังของบุญเป็นคลังของบาป บาปก็ไหลเข้าสู่ใจบุญก็ไหลเข้าสู่ใจ ใจเป็นผู้รับบุญและรับบาปส่วนร่างกายนี่เป็นวิบากเป็นวิบากของบาปกรรมทั้งหลาย ถ้าเราได้ใจ ของเราได้สั่งให้ไปทำ สรุปแล้วก็คือใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจเนี่ยเป็นนายสั่งให้กายพูดออกไปสั่งให้ใจ ให้จากกายนี้ทำออกไป ใจสั่งให้ใจพูดว่าจาพูดออกไป แต่มันล้วนแล้วแต่ใจทั้งหมดเพราะนั้น เจ้านายเป็นคนสั่ง วาจาเป็นพูดออกพูดผิด ก็เสียหายอย่างไปด่าครูบาอาจารย์ด่าพระสงฆ์ด่าผู้มีพระคุณด่าพ่อด่าแม่เนี่ย ใครเป็นคนรับใจเป็นคนรับ ถ้าเราไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เอาร่างกายไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ใจเป็นคนรับเพราะนั้น ท่านจะว่าใจเป็นคลังของบาปเป็นผู้รับบาปและเป็นผู้รับบุญเพราะนั้นพวกเราให้สั่งสมแต่บุญกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจ อย่างประมาทชีวิตของพวกเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน รอวีซ่าอยู่อย่างที่ ได้พูดไว้นั่นแหละอีกสักวันหนึ่งวีซ่ามาถึงพวกเราก็จะต้องเดินทางแต่ก่อนที่จะเดินทางนั้นพวกเราได้เตรียมตัวเต็มที่หรือยัง เงินในกระเป๋าของเรามีได้ยังบุญกุศลที่จะทำให้พวกเราอุ่นอกอุ่นใจมีมากน้อยแค่ไหนพอหรือยัง ถ้าไม่ยอมถ้าไม่พอถ้ายังไม่มีก็พยายามเตรียมพร้อมการสร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่ว่ามีแต่ทานอย่างเดียว รักษาศีลก็ใช่นั่งภาวนา สมาธินั่งภาวนาก็ใช่ เคารพพ่อแม่ก็ใช่เลี้ยงดูบิดามารดาใช่ช่วยสาธารณประโยชน์อย่างมาทำบุญในวันนี้ก็นี่แหละเป็นการสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเราเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเราทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาทให้บำเพ็ญสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ พร้อมกันก็ก่อนหลับก่อนนอนก็ให้ไหว้พระสวดมนต์ซะก่อน แล้วก็นั่งทำใจให้สบายๆทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่ง การภาวนาไม่ใช่ของคนอื่นคนใดนะเป็นของพวกเราทุกๆท่านเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้อง กระทำเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องปฏิบัติ คือทำใจให้สงบเนี่ย เวลามันจะเป็นผลสืบเนื่องไป นานเท่านาน เมื่อเราเฒ่าแก่ชรา เมื่อเราฝึกหัดทางจิตตภาวนาแล้วอย่างหลวงปู่หลวงตาที่พวกเราเห็นไหมอย่างหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาวหลวงปู่ต่างๆหลวงตามหาบัวอย่างเนี้ยอายุตั้ง90 กว่าปีขั้นยังมีจิตใจเข้มแข็ง มีกำลังมีพลังใจอย่างเข้มแข็ง ไม่ย่อท้อไม่อ่อนแอ แตกต่างกว่าหลายๆคนสำหรับผู้ไม่เคยฝึกทางจิตใจ เพราะนั้นพวกเราให้ฝึกเอาไว้ การภาวนา พุทโธหรือว่าการภาวนาเนี่ยการเป็นการ สร้างหลักให้แก่จิตใจถ้าพวกเรามีจิตใจเป็นมีหลักในจิตใจแล้วไปอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเฒ่าแก่ชรา ลูกเต้าเล้าหลานไปทำการทำงานปล่อย ให้เราอยู่ตามลำพังเราก็จะไม่ว้าเหวไม่อ้างว้างเราเข้าภาวนาพุทโธเดินจงกรมบ้างนั่งภาวนาบ้างกำหนดพุทโธพุทโธไม่ต้องคิดฟุ้งไปทางอื่น ถ้าหากว่าเราไม่เคยฝึกภาวนาเฉลยเนี่ย พอเฒ่าแก่ชรามาลูกหลานไปทำการทำงาน ต่างถิ่นต่างแดนเข้ามา เราคิดถึงลูกถึงหลานเนี่ย ถึงลูกถึงหลานจิตใจก็ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงา ผลที่สุดโรคซึมเศร้าก็จะตามมาหาพวกเราละทีนี้เพราะเหตุไรพวกเราเคยเห็นไหม คนแก่ที่มีโรคซึมเศร้า พอลูกหลานหนีหมดแล้วก็โรคซึมเศร้า ไม่อยากจะพูดไม่อะไรคล้ายๆว่าหงอย ถ้าว่าคนมีธรรมในใจถ้าว่าเลยเราฝึกทางด้านจิตใจแล้วไปสู่จะไปก็ไปเถอะข้าจะอยู่ตามลำพัง ข้าจะภาวนา ข้าจะบำเพ็ญกุศลเข้าสู่จิตใจ ข้ามาเกิดก็เป็นเรื่องของข้าข้ามาเกิดเป็นกรรมของข้า เมื่อข้าทำบุญก็เป็นบุญของข้าสู่เจ้าก็เป็นเรื่องของสู่เจ้าไป ต่างคนก็ต่างมาเกิดต่างคนก็ต่างตายไปไม่มีใครที่จะอยู่ ค้ำฟ้าไปได้ทุกคนตายด้วยกันทั้งหมด ถึงจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็น มี ลาภยศสรรเสริญสูงส่งขนาดไหนก็เถอะ ไม่ พ้นความตายไปได้เพราะนั้น ให้พวกเราให้ฝึกซ้อมเอาไว้นะ อีกสักวันหนึ่งพวกเราจะต้องเข้าสนามรบจุดนั้นแน่นอน มรณังเมภวิสติตัวนี้จะต้องมาถึงพวกเราแน่นอนไม่ต้องสงสัยไม่วันใดก็ต้องวันหนึ่ง ในอนาคตนี่แหละเพราะนั้นพวกเราให้นับดูกันแล้วกันอายุของพวกเราเท่าไหร่แล้วจะอยู่ไปอีกเท่าไหร่นะจะอยู่ไปนานอีกเท่าไหร่ไม่มีใครที่จะรู้ได้เพราะนั้นให้เตรียมตัวไว้ ข้อสำคัญคือว่าเงินในกระเป๋าของเราที่จะเดินทางต่อไปภายภาคหน้านั้นเป็นที่อุ่นใจหรือยัง นี่อันนี้ก็คือ เป็นคำถามสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าว่าพวกเรามีเงินในกระเป๋าแล้วจะไปที่ไหนก็ไปเถอะ เวลาตายไปแล้วก็นั่นแหละ เราจะต้องไปเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นด้วยบุญ บารมีของพวกเรานะ ต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะให้พรเป็นสิริมงคล เอารับพรนะท่านนะ